งั้นฝากตากราวบ้านแนนก็แล้วกัน ตรงนี้แดดดี อืม อืม
อ้าวหนู ทำไมมาตากผ้าบ้านคนอื่นล่ะ
โอ้ยลุง ก็ราวผ้าบ้านหนูมันเต็ม ฝากไว้แป๊บเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เอาไปกางเกงในของเธอ
นี่เธอมาคว้างฉันอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เห็นไหมล่ะขนาดเธอเองยังรังเกียจเลยแล้วเธอคิดว่าคนอื่นเขาไม่รังเกียจหรือไง บ้านฉันอะมีกล้องวงจรปิด
ถ้างั้นเอาไปแจ้งความดีกว่า
ใช่ค่ะลุงแจ้งความเลยดีกว่า มีหลักฐานชัดเจนอย่างเงี้ยโดนหลายกระทงแน่นอน วันนี้แดดดีตากผ้าสักหน่อยดีกว่า ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของที่ตลาดไหนดีกว่า โอเคไม่ลืมกระเป๋าตังค์
วันนี้แดดดี เหมาะกับการตากผ้ามาก อืม ไม่ต้องปงต้องขึ้นมาแล้ว อืม โอ้โห ตากไม่กี่ตัวก็เต็มหมดแล้วเนี่ย พาดพาดเอาข้างล่างตรงนี้ก่อนแล้วกัน อืม อืม โห เต็มจริง เหลือกางเกงในกับเสื้อในอ่ะ งั้นฝากตากราวบ้านแนนก็แล้วกัน โอ้ย ราวตากผ้าของแนนก็เต็ม อ๋อ หรือว่าไปตากไว้ที่รั้วบ้านแนนดีนะ ตรงนั้นแดดแรงด้วย ตรงนี้แดดดี อืม
อ้าวหนู ทำไมมาตากผ้าบ้านคนอื่นล่ะ
โอ้ยลุงก็ราวผ้าบ้านหนูมันเต็มฝากไว้แป๊บเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลย
แต่นี่มันบ้านคนอื่นนะหนู
คนอื่นที่ไหนกันคะลุงเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านหนูเราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้วลุงอ่ะไม่ต้องมายุ่งนะ อืม ตากผ้าเสร็จแล้ว ของีบสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย นี่ ใครเอาผ้าอะไรมาตากไว้ที่บ้านเราเนี่ย ลุง ลุงเอาผ้าอะไรไปตากไว้บ้านหนูบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าเปล่าไม่ใช่ลุง
อ้าวถ้าไม่ใช่ของลุงแล้วเป็นของใครอ่ะ
ก็ของไอ้หนูบ้านอยู่ตรงข้ามมันอะ
บ้านตรงข้ามเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
แน่ใจเหรอลุง
แน่ใจ ลุงเห็นเขามาตากเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเขามาตากไว้ทำไมเนี่ยลุง
โอ้ย ใครมากดกระดิ่งขนาดนี้เนี่ยคนจะหลับจะนอน อะไรมากดกิ่งรัวขนาดนั้นอะคนจะหลับจะนอน
นี่เธอเอาผ้าไปตากไว้หน้าบ้านฉันใช่ไหม
อืมทำไมหรอแห้งแล้วหรอจะได้ไปเก็บ
ไม่ทำไมหรอกแต่นั่นน่ะมาหน้าบ้านฉัน
หน้าบ้านเธอแล้วไงฉันแค่ฝากตากแป๊บเดียวเอง
แล้วดูผ้าเธอเอามาตากสิกางเกงในชุดชั้นใน เธอว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าที่เอาไปแขวนไว้หน้าบ้านคนอื่นเนี่ย
มันก็แค่กางเกงในเองจะอะไรนักหนาทำอย่างกับเธอไม่เคยตากกางเกงในอย่างนั้นแหละ
ฉันเคยตากกางเกงในแต่ฉันไม่เคยทำตัวอะไรมารยาทอย่างนี้เอาไปตากไว้ที่หน้าบ้านคนอื่น ได้ ไม่สำนึกเลยใช่ไหม เอาไปกางเกงในของเธอ
นี่เธอมาคว้างฉันอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เห็นไหมล่ะขนาดเธอเองยังรังเกียจเลยแล้วเธอคิดว่าคนอื่นเขาไม่รังเกียจหรือไง
ได้ถ้าเธอทำอย่างนี้อ่ะ
อะไร หาเรื่องหรือไง
ฉันก็แค่ฝากตากเองมันจะอะไรนักหนา
แต่ถ้ามันความผิดแล้วเธอมาด้วยทำไม
ทำไม
ทำไมเหรอทำไม
มันก็แค่นี้เอง
อ่ะฮะ
เฮ้ยทะเลาะกันแล้วด้วยนี่
ฮะแกนั่นแหละฉันก็แค่ฝากเอาไว้เองมัน
เธอนั่นแหละเอามา
หยุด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 อย่าทะเลาะกัน
จะเป็นอะไร โอ๊ยลุงอะไรของลุงเนี่ย
ก็หนูนี่แหละ คราวหน้าอย่าเอาผ้าไปตากหน้าบ้านเขา
ฮึ แกก็อยู่ส่วนแกเถอะลุงไม่ต้องมายุ่ง
ใครใครแกว่าใครแก
เออไปว่าลุงทำไมเนี่ย
ฮะ
หืมนี่จะลุมกันเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะเฮ้ยออกนี่จะเอาผ้า
เก็บกางเกงในชุดชั้นในเธอไปให้หมดเลยนะ
ไอ้หนูนี้ ไม่น่าจะแกตาย
จริงลุงหนูก็คิดอย่างนั้นแหละ
โอ๊ยหลับสิ เฮ้ย มารุมด่าฉันดีนักใช่ไหม ได้ ทำกันอย่างนี้ใช่ไหม ได้ <laughs> ปากดีกันนัก ตัดให้หมดนี่เลย
นี่เธอทำอะไรนะ
เออ เปล่าฉันแค่ลืมผ้าที่ตากเอาไว้อะ
อืมแปลกๆชิบหาย
<laughs> มีเรื่องกับฉันดีนัก สมน้ำหน้า
หนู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 มาดูนี่เร็ว
อะไรอะลุง อะไรอะลุงทำไมเสื้อหนูขาดหมดเลยอะ ใครเป็นคนทำอะ
ก็ไอ้หนูคนนั้นแหละ
คนเดิมน่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปจัดการซะหน่อย นี่เธอเธอไปตัดเสื้อผ้าฉันใช่ไหม
ฉันไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำได้ไงแต่ลุงเขาเป็นคนเห็นนะ
เห็นแล้วไง แต่ก็ไม่มีหลักฐานนี่
เธอแน่ใจได้ไงว่าไม่มีหลักฐาน ดูนู่นซะก่อน บ้านฉันอะมีกล้องวงจรปิด
ถ้างั้นเอาไปแจ้งความดีกว่า
ใช่ค่ะลุงแจ้งความเลยดีกว่า มีหลักฐานชัดเจนอย่างเงี้ยโดนหลายกระทงแน่นอน แล้วก็จะเอาคลิปไปแชร์ลงโซเชียล เอาไปประจานเพราะจะได้รู้ว่ามีเพื่อนบ้านนิสัยแย่อย่างเงี้ยเธอจะได้อับอาย
โอ๊ย หยุดนะ อย่าไปแจ้งความเลย
ทำไม เธอกลัวเหรอเธอไม่ได้เป็นคนทำนี่
เออ ฉันนี่แหละเป็นคนทำ แต่ เดี๋ยวฉันจ่ายค่าเสียหายก็ได้ค่าเสื้อผ้าเธออะ เท่าไหร่ว่ามา
อย่าอย่าไปเอาเลยแจ้งความดีกว่า
โอ้ยลุงจะแจ้งความสิ เธอจะเท่าไหร่
อืม สักหนึ่งหมื่นอะ
หนึ่งหมื่น
ใช่
สองตัวเนี่ยนะหนึ่งหมื่น
เธอไม่ให้ก็ได้นะ เดี๋ยวไปแจ้งความดีกว่านะลุง
โอ๊ย เดี๋ยวสิ ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอาไปให้
ให้แน่นะ ถ้าเธอไม่ให้พรุ่งนี้ คลิปเธอโดนประจานแน่นอน
สมน้ำหน้า